ทักทายสวัสดีกันตอนเช้าๆเด้อจ้ามื้อนี้อากาศก็ดีอยู่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นแดดแล้วเมื่อวานนี้ก็อ่าบ่มีแดดเด้อจ้าเดี๋ยวบ้านสวนฟินสิพามาชมแปลงผักอีกมื้อนึงจ้าอันนี้ก็เป็นมื้อที่ยี่สิบห้านับจากที่อ่าหว่านเม็ดผักเด้อจ้า ตอนนี้ก็กำลังรดน้ำผักเด้อจ้า อันนี้ก็จะใช้สายน้ำพุ่งของเขา สี่สายจ้ะแล้วน้ำเขาจะพุ่งประมาณนี้เพราะว่าสายของผักบุ้งเด้อจ้ะเขาก็จะบ่ค่อยพุ่งปานใดก็เลยต้องใช้แค่สี่สายเด้อจ้ะเดี๋ยวเราก็จะต้องเปลี่ยนสายน้ำ อ่าเรื่อยๆเด้อจ้ะเพราะว่าจั่งแปลงจั่งซี้ตรงกลางเขาก็จะบ่มีแต่ว่า สายน้ำพุ่งอ่ะมันจะมีปัญหาอยู่สายเดียวเด้อจ้ะก็คือสายผักบุ้งของเขาเขาก็บ่ค่อยพุ่งดีปานใดอันนี้ก็เกิด อ่าจากทางบริษัทเฮ็ดสายน้ำพุ่งเขาเด้อจ้ะเพราะว่าช่วงแรกๆนี่ก็คือน้ำบ่ค่อยพุ่งดี ก็เลยเฮ็ดให้ต้องเปิดสายน้ำแค่สี่สายปกติเปิดห้าสายหกสายก็สิพอดีกับแปลงผักเด้อจ้ะอ่าแต่เมื่อเกิดปัญหาจั่งซี้เราก็ต้องใช้แค่สี่สายอ่าเพราะว่าถ้าบ่เปิดจั่งซี้ผักบุ้งเราก็จะ รดน้ำได้บ่ทั่วถึงเด้อจ้ะ แปลงผักของเราก็จะเห็นเขียวๆสวยๆแล้วแหละอันนี้ก็จะเป็นผักกระจ้อนแล้วก็จะมีอ่านางรักหรือตูลาวอยู่ขอบข้างเลยจ้ะแล้วก็จะมีมะเขืออยู่แถวกลางด้วยจ้ะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นอ่ากระเจี๊ยบนะกระเจี๊ยบก็จะมีแซมๆกันไปทั้งเบิดนี่ก็คือการปลูกผักแบบผสมผสานแบบมั่วไปหมดเลยเด้อจ้ะปกติเพิ่นจะปลูกอ่าแปลงเดียวกันก็อย่างหลายก็แค่สองอย่างเนาะแต่ว่าบ้านสวนฟินนี่สามสี่อย่างเลยแหละก็คือเคยปลูกมาหลายรอบแล้วก็แล้วก็ได้ผลผลิตแบบว่า อ่า พืชระยะสั้นแล้วก็พืชระยะกลาง เขาเอาพืชระยะสั้นออกไปแล้วเบิดแล้วเขาก็สามารถเก็บพืชระยะกลางโดยที่บ่ต้องปลูกใหม่เด้อจ้ะอ่าถ้าเขาเปิดน้ำสี่สายจังซี่เด้อจ้ะตรงนี้เขาก็จะโดนคือกันเพราะว่าน้ำเขาจะพุ่งแรงเด้อจ้ะเขาก็บ่จำเป็นต้องเปิดอีกก็ได้ เนี่ยอันนี้ก็คือแถวนี้บ่ได้เปิดด้วยจ้ะอ่าแต่แถวข้างๆเขาก็จะลด มาถึงตรงนี้ได้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาว อ่าบ้านสวนฟินก็ใส่ปุ๋ยไปรอบนึงแล้วก็อ่าฉีดฮอร์โมนไปสองรอบด้วยจ้ะ เดี๋ยวเขาก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆด้วยจ้ะแต่ว่าที่มองมองไปนี่ก็จะมีผักแปลงนี่ก็คือผักกาดน้อยนี่ที่สามารถอ่าหน้าที่เก็บได้ไว้แล้วก็มีผักบุ้งอีก แปลงหนึ่งด้วยจ้ะที่สามารถเก็บได้ไว้ อันนี้บ้านสวนฟินก็สิพามาเบิ่ง ผักสลัดเด้อจ้ะตอนแรกบ้านสวนฟินก็คิดว่าบ่บ่บงดอกบ่ย้ายต้นกล้าดอกเพราะว่าบ่มีพื้นที่เด้อจ้ะแล้วก็บ่ค่อยมีเวลาพร้อมแต่ว่ามาเบิ่งผักแล้วเขาจะหนาขนาดเลยจ้ะ ก็เลยต้อง เอ่อย้ายต้นกล้าเด้อจ้ะเมื่อวานนี้ก็เลยย้ายเมื่อวานบ่มีแดดแบบนี้เด้อจ้ะก็เลยย้ายได้สบายสบายเลย อ่าจังช่วงไหนที่ผักเขา อ่ามีพื้นที่ว่างเด้อจ้ะบ้านสวนฟินก็จะเอามาปลูก อ่า จังช่วงช่วงว่างตรงนี้มันว่างว่างหน่อยนึงก็เลยเอามาปลูกไว้ตรงนี้แล้วก็เวลางัดเอาผัก สลัดไปปลูกเด้อจ้ะอันนี้ก็ที่มีหญ้าเนี่ยบ้านสวนฟินก็ยังบ่มีเวลามาอ่าถอนเลย ถ้ารดน้ำแล้วถอนก็ที่มีดินติดจังซี่เขาก็ที่มีโอกาสเกิดอีกเด้อจ้ะสำหรับอ่าหญ้าเด้อจ้ะอันนี้เอาล้างน้ำ แล้วก็ผักสลัดจังซี่เขาก็จะหนาเกินไปแม่นบ่จ้ะบ้านสวนฟินก็จะใส่ไม้จิ้มแล้วก็ให้ดินอะติดเขานำแต่ว่าก่อนที่เอาไปจังซี่เขาก็ต้องรดน้ำก่อนเพื่อจะมีดินติดไปนำคือต้นหญ้านี่แหละจ้ะ อ่าเสร็จแล้วเขาก็จะไปปลูกจ้ะเดี๋ยวบ้านสวนฟินจะพาไปเบิ่งแปลงที่ปลูกผักสลัดไว้เด้อจ้ะอันนี้ก็คือเป็นแปลงที่บ้านสวนฟินรดน้ำแล้วเนี่ยอันนี้ก็ปลูกไว้เมื่อวานนี้ อ่า ต้นเขาก็ยังสดชื่นอยู่เมื่อวานนี้ก็บ่มีแดดเนาะจ้ะตรงนี้ก็จะเป็นร่องรอยที่บ้านสวนฟินขุดออกไปเด้อจ้ะเนี่ย เนี่ยเขาหนาเกินไปเด้อจ้ะถ้าบ่เอาออกเขาก็ที่ต้นน้อยแล้วก็บ่สมบูรณ์เด้อจ้ะ เดี๋ยวบ้านสวนฟินจะพาย้ายไป เบิ่งฝั่งที่บ้านสวนฟินได้ อ่าปลูกต้นกล้าสลัดไว้เด้อจ้ะ อ่าจะอยู่ฝั่งโน้นเด้อจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้าสลัดที่บ้านสวนฟินย้ายมาเด้อจ้ะก็จะย้ายมาตั้งแต่ตอนเช้านั่นแหละตอนแรกก็หาเอาต้นน้อยๆเด้อจ้ะ คิดไปคิดมาน่าสิเอาต้นใหญ่เลยดีกว่าเนี่ยเห็นบ่อันนี้ก็ที่ต้นน้อยเขาเด้อจ้ะ เนี่ย ก็เลยเปลี่ยนใจเอาแบบต้นใหญ่มามาบงมาปลูกเลยดีกว่าเด้อจ้ะนะก็จะมีต้นน้อยติดมานำก็มี แล้วก็ต้นของเขาก็ยังรู้สึกว่าสดชื่นดีอยู่จ้ะเพราะว่าเมื่อวานนี้บ่มีแดดเราก็ปลูกตอนเช้าได้แต่ว่ามื้อนี้แดดออกตั้งแต่ตอนเช้าจ้ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านสวนฟินจะอ่าจิ้มเอา อ่าดินติดมานำด้วยจ้ะนี่จังตัวนี้ก็สดชื่นดีขนาดเลย อ่าแปลงนี้ก็จะสุดสุดทางเลยเด้อจ้ะแต่ว่าจะเป็นฝั่งเดียวส่วนฝั่งทางนั้นบ้านสวนฟินก็จะถอนหญ้าออกก่อนนะจ้ะ เนี่ยถอนหญ้าออกก่อนเดี๋ยวเขาก็จะปลูกอีกอ่าหลังจากที่ต้นหมากบวบเขาขึ้นเลื่อยขึ้นข้างเลยจ้ะเดี๋ยวเขาต้องตัดใบข้างล่างออกเพื่อที่จะให้เขาโปร่งแล้วก็มองเห็นไอ้ผักสลัดของเขาได้ง่ายเด้อจ้ะบ่มีพื้นที่ที่ปลูกแล้วก็เลยต้องเอามาปลูกแถวนี้เด้อจ้ะนี่ก็จะเป็นถั่วฝักยาวเด้อจ้ะอันนี้ก็ที่โตซ่าเนี่ยสำหรับพืชที่เป็นเครือเด้อจ้ะจังพวกผักบุ้งนี่ก็อ่าเป็นเลื่อย ก็จะใหญ่ซ่าเนี่ยอ่าส่วนชีหอมเด้อจ้ะอันนี้จะปลูกหลัง ฝั่งทางนั้นอยู่มื้อนึงแต่รู้สึกว่าเขาสิใหญ่พอๆกันแล้วล่ะจ้ะช่วงหน้าหนาวผักใบเขาก็จะใหญ่ไวเด้อจ้ะส่วนพวกกระเจี๊ยบนี่ก็ประมาณอ่าเดือนนึงเขาก็จะเริ่มมีดอกให้เห็นแล้วจ้ะต้นเขาก็สิบ่ใหญ่ดอกอันนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบเขียวที่เขาเกิดขึ้นมาเองเพราะว่าเขาเคยปลูกไว้แล้วก็มีเม็ดอ่าเขาร่นไว้เด้อจ้ะ เขาก็จะเกิดขึ้นมา อ่าตอนนี้ก็น่าสิพอแล้วสำหรับการ รดน้ำผักเดี๋ยวเราก็จะไปปิดน้ำก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งฝั่งทางพุ่นจากขาว อันนี้ก็จะเป็นผักหลังจากที่รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะอันนี้ก็คือข้อดีของเขาเรารดน้ำยามมื้อเช้าเราก็ล้างน้ำค้างที่ค้างผักออกไปเด้อจ้ะอันนี้ก็ช่วยเรื่องเชื้อราได้ ในระดับหนึ่งเด้อจ้ะจังชีลาวจังเสียโดน น้ำค้างเกาะหลายเด้อจ้ะ เนี่ย อันนี้แปลงชีลาวอันนี้ก็จะเป็นผักกาดน้อยของเขาเด้อจ้ะ เนี่ยแล้วก็จะมีโหระพา แซมไปนำตอนนี้เขาก็ บ่ทันได้ พอถอนเด้อจ้ะสำหรับผักแต่ว่าอีกอาทิตย์นึงน่าที่ได้ผลผลิตแล้วล่ะน่าที่ถอนได้แล้วล่ะ อันนี้ก็จะมา ชมแปลงผักช่วงกลางๆเด้อจ้ะเบิ่งผักสลัดงามขนาดเลยปันผวนบ่บ่เคยบ่เคยปลูกแบบนี้เด้อจ้ะเคยปลูกครั้งนึงก็ตอนที่ว่าเฮาเพาะใส่ถาดแล้วค่อยเอามาปลูกเด้อจ้ะแต่ว่าถ้าหว่านแบบนี้บ่เคยปลูกอันนี้ครั้งแรกอันนี้ก็ชีลาวอย่างหนาเลยจ้ะ <laughs> อ่าตรงนี้หนาคักขนาดเลยจ้ะแต่เบิ่งเรื่องแล้วรู้สึกว่าหญ้าเขาจะเริ่มงามกว่าเห็นอ่าสูงต้นสูงกว่าผักอีกเด้อจ้ะ เนี่ย อ่าฝั่งทางในก็จะมีผักอ่าช่วงกลางๆเด้อจ้ะผักคะน้าเขาก็จะใหญ่กว่านะ ใหญ่กว่าช่วงอ่าต้นต้นทาง แต่ว่าคะน้าเห็ดหอมก็จะหว่านหลังอยู่มือนึงนี่จ้ะ อ่าหว่านหลังคะน้ายอดอยู่มือนึง อันนี้ก็ค่อยๆย่างเด้อจ้ะเพราะว่า อ่ามันจะ เป็นขี้โคลนแล้วก็มีน้ำนำก็สิติดหนึบๆเนี่ยเด้อจ้ะ ตอนนี้เขาก็จะมาอยู่ฝั่งทางนี้เด้อจ้ะที่อยากให้มองเห็นฝั่งทางนี้เพราะว่าอ่าเบิ่งฝั่งทางพุ่นแล้วผักรู้สึกว่าจะงามจะต้นใหญ่แต่ว่ามาเบิ่งฝั่งทางนี้บ่ค่อยใหญ่เด้อจ้ะยังบ่ทันได้พอถอนยังบ่ทันได้พอเก็บเพราะว่าเพิ่งจะยี่สิบห้าวันยังบ่ถึงกำหนดของเขาเด้อจ้ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็บ่ได้ย้ายต้นกล้าบ่มีพื้นที่แล้วจ้ะนี่คะน้า เห็ดหอมอ่าอันนี้ก็เป็นชีหอม อ่าแปลงผักของเราแล้วก็จะเป็นผักสลัดที่บ้านสวนฟินปลูกเมื่อวานนี้ฝั่งทางนี้ก็จะมีต้นใหญ่กว่าฝั่งทางพุ่นเด้อจ้ะ นี่ เขาก็จะต้นใหญ่แล้วก็สดชื่นดีนำจ้ะ การย้ายต้นกล้าถ้าเราเอาดินมา อ่าติดมานำมันก็จะมีผลดีจั่งซี้เด้อจ้ะเขาก็จะติดไว้ ส่วนฝั่งนี้บ้านสวนฟินก็คิดว่าที่ถอนหญ้าแต่เบิ่งท่าทางแล้วรู้สึกว่าคุณยายเพิ่นจะมาจัดการเรียบร้อยแล้วก็อ่ารอยๆขูดจั่งซี้ก็คือเพิ่นขูดเอาหญ้าเหี่ยวหมูออกเด้อจ้ะเป็นหัวเป็นหัวจั่งซี้ แล้วก็พื้นดินเขาก็จะบ่เสมอกันปานใดอันนี้คุณยายเพิ่นก็อ่าใช้เสียม แต่ว่าถ้าเฮ็ดแบบคุณยาย ต้นหญ้าก็สิยังอยู่เด้อจ้ะ <laughs> อันนี้บ้านสวนฟินจะถอนแล้วก็เอาใส่ถังออกไปถิ่มเลยจ้ะเนี่ย อ่ามันก็จะมีค้างๆอยู่จั่งซี้แหละเดี๋ยวบ้านสวนฟินมาไล่เก็บผักไอ้เก็บต้นหญ้าออกเด้อจ้ะแล้วก็จะปลูกสลัดคือจั่งฝั่งนั่นแหละพอต้นอ่าหมากบวบใหญ่เราก็จะเริ่มตัดใบข้างล่างเขาออกเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ให้การรับชม อ่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้า